สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาท่องอาราธนาคาถา จินดามณีของหลวงพ่อกวยนะครับ ใครที่ท่องทุกวัน จะดีนักแล เพราะว่าพระคาถาจินดามณี คนที่ท่องสวดประจำแล้วจะทำให้ชีวิต พลิกผันผ่านอุปสรรคไปได้ด้วยดีนะครับผม ก่อนที่จะท่องพระคาถานี้ก็ให้ตั้งนะโมสามจบก่อนนะครับ ว่าดังนี้เลยนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุตะมัตถังปกาเสนโตสัทธาอะหะอิมะอวิตะอุอมิมะสะนะโม จินดามณีสหโกติ สัตตังเทวานังมนุสสะเทวานังอมนุสสะเทวานังสมณีจิตตังบุตรีจิตตังอคัตเฉยหิ ปริเทวันติปิยังมะมะมณีจินดา ปัญจทานังทาสาโกมังทาสีโกมังปิลังทัสสะนะมามิหังสัพเพชนาพหูชนา มหาจินดาเอหิพุทธัง ปิยินสียังเทวมนุสสานังปิโยนาคะสุปันนานังปิยินสียังนะมามิหังพุทโธโสภควาธัมโมโสภควาสังโฆโสภควาอินทสเนหาพมสเนหาอิทธิส อิทธิสเนหาราชาเทวีมณีลักขังปิยังมะมะพุทธสังมินะชาลีติ พระอรหังสัพพลาภังประสิทธิเม สาธุสาธุสาธุท่านที่ไม่มีเวลาจะสวด ยาวก็ใช้เป็น ฉบับย่อก็ได้นะครับณสิวังพรหมามะอะอุลูกน้อมกราบสาธุสาธุสาธุ